ซ่อมคานแตกร้าว คานระเบิดเหล็กผุเป็นสนิมนะครับ เคสของคานแตกร้าวส่วนใหญ่ที่เราพบเห็นส่วนใหญ่ก็จะพบที่อยู่ใต้ห้องน้ำอยู่ใต้ระเบียง อยู่ใต้กันสาดหรือแม้กระทั่งอยู่ใต้ดาดฟ้านะครับ เคสก็คือเป็นเคสที่ระบบกันซึมเสื่อมสภาพนะครับคอนกรีตเสื่อมสภาพมีรอยแตกร้าวทำให้น้ำรั่วซึมลงเข้าสู่พื้นและ ทำให้ลงมาสู่คานและคานก็เกิดการระเบิด เหล็กผุเป็นสนิมนะครับ อันนี้ทางลูกค้าเนี่ยติดต่อเรามาให้ทำการซ่อมนะครับ เนื่องจาก ไอคอนกรีตที่หลุดจากคานเนี่ยมันก็ร่วงใส่ฝ้าเพดานนะครับทำให้ฝ้าเพดานพัง ลูกค้าก็เลยทราบถึงความเสียหาย แล้วก็ได้ติดต่อทางบริษัท AES เข้ามาดำเนินการซ่อมคาน แตกร้าวเหล็กผุเป็นสนิมในส่วนนี้นะครับ ก่อนการซ่อมเนี่ยเราต้องทำการค้ำยันก่อนนะครับ พอเราค้ำยันเสร็จเนี่ยเราก็ทำการสกัดคอนกรีตที่เสียหายไล่จนเจอเหล็กดีเลยนะครับ อันนี้เราเหล็กค่อนข้างจะผุค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ อันนี้เราก็จะทำการขัดสนิมเหล็กนะครับ แต่ถ้าเหล็กเนี่ยเป็นสนิมเกิน 15% ของหน้าตัดเดิมนะครับ เราก็จะตัดเหล็กออกนะครับ แล้วก็เสริมเหล็กใหม่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็ไล่สกัดขึ้นไปเลยครับ คอนกรีตที่ไม่ดีเอาออกให้หมดนะครับ เหลือคอนกรีตดีไว้นะครับเหล็ก
ตอนนี้ก็คือหลังจากสกัด
ผุก็ตัดทิ้ง เหล็กไม่ผุก็เก็บไว้นะครับ
คอนกรีต ส่วนที่เสียหายแล้วนะครับก็จะเป็น
หลังจากนั้นเราก็ทาพวกเคมีภัณฑ์นะครับพวก
ทาน้ำยากำจัดสนิมนะครับ
ยา
จากก้า
ขัดสนิม ยาน้ำยาหยุดยั้งสนิมนะครับ เพื่อไม่ให้เหล็กเนี่ยเป็นสนิมอีกนะครับ เราสังเกตเลยครับ เหล็กที่เป็นสนิมเราต้องเอาสนิมออกให้หมดจริงๆนะครับ ถ้าเอาออกไม่หมดเนี่ยมันก็จะมีโอกาสทำให้คานเนี่ยแตกร้าวหรือระเบิดเสียหายได้อีกในอนาคตนะครับ อันนี้เรายังขัดไม่เสร็จนะครับ ในส่วนบางส่วนเพราะว่าอันนี้เสียหายเยอะจริงๆคานพวกเนี้ยนะครับ หลังจากเราทำการเสริมเหล็ก เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราทำการเสริมเหล็กเสร็จแล้ว
อันนี้เราจะเสริมลูกปอกส่วนที่มันชำรุดออก
มีทั้งเหล็กยืน นะครับ เหล็กคอม้า
อันนี้คือการเสริมปอก
ซึ่งของเดิมมันมีเหล็กคอม้าด้วยแล้วก็
เราจะใช้ลวดเชื่อมเชื่อมฝั่งหนึ่งแล้วก็
เหล็กปอกด้วยนะครับอันนี้เราเชื่อมเหล็กปอกเพราะเหล็กปอกส่วนใหญ่เนี่ยขาดหมดแล้วนะครับ
เหล็กที่เหลืออีก4 เส้นเราจะใช้ลวดมัด เราจะแต้มแค่จุดเดียวให้ลูกปอกพองตัวไว้
เหล็กปอกของลูกค้าเนี่ย ลูกค้าได้ปล่อยคานให้เสียหายเป็นเวลานานเนี่ยเหล็กปอกก็ขาดหมดแล้ว แล้วก็ทำให้คอนกรีตเนี่ยมันร่วงใส่ฝ้าเพดานทำให้ฝ้าเพดานพังด้วยนะครับ ถึงจะทราบว่าเฮ้ยคานเนี่ยมันเสียหาย อันนี้เราเริ่มดำเนินการทั้ง เชื่อมนะครับ มาตรฐานของมยผยอมรับให้สามารถทำการเชื่อมเหล็กได้นะครับสำหรับงานซ่อมเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มทำการเข้าแบบก่อสร้างนะครับ อันนี้ก็เข้าแบบให้เรียบร้อย อาจจะมีแต่ถ้าระยะหุ้มคอนกรีตระยะ covering ไม่ถึงนะครับ เราอาจต้องทำการขยายแบบด้วยนะครับ ต่อมาเราก็จะทำการผสมคอนกรีตนะครับ คอนกรีตที่เราใช้ก็จะเป็นปูนนอนชิงผสมปูนแดงโครงสร้างผสมหินและผสมทรายนะครับ แล้วก็มีการผสมน้ำยาประสานคอนกรีตด้วยนะครับ ให้มันเป็น bonding เชื่อมระหว่างคอนกรีตเก่ากับคอนกรีตใหม่ให้เชื่อมประสานกันด้วยนะครับ อันนี้เราใช้ 731 แลงโก้นะครับ น้ำยาประสานคอนกรีต อันนี้เราก็ปั่นคอนกรีตให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเข้าแบบเสร็จเนี่ยเราก็จะใช้แก้วเล็กๆเนี่ยนะครับ ค่อยๆกรอกลงคานให้เต็มนะครับ เนื่องจากมันจะมีรูเล็กๆที่เราทำการกรอกคอนกรีตเข้าไปนะครับ สนใจงานบริการซ่อมคานแตกร้าวคานระเบิดสามารถติดต่อเราได้เลยครับ